สมาคมธุรกิจสื่อแถลงถอนไม่ถอนรายการสรยุทธ์อยู่ที่ลูกค้าด้านอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกาประชดเป็นเรื่องคนในครอบครัวเสกโลโซเห็นใจยามทุกข์ยาก เตรียมปรับค่าตอบแทนนักบินฝนหลวงหลังพบสมองไหลเอกชนเสนอรายได้มากกว่าประสานทหารอากาศช่วยบิน กรมอุทยานห้ามธุดงค์ในป่าหลังมีพระสงฆ์ปักกลดในป่าห้วยขาแข้งถูกเสือกัดมรณภาพเมื่อเดือนมกราคม และตื่นกระสือสุพรรณบุรีเรื่องจริงหรือคิดไปเองติดตามในเจาะประเด็นสเปเชียล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านสู่เจาะประเด็นข่าวค่ำประจำวันพุธที่สองมีนาคมนะครับพบกับผมพัฒน์จึงการกุล
ดิฉันศรีสุพังค์ธรรมาวุฒิและล่ามภาษามือวันนี้พบกับคุณกัญชาธนพันธ์ค่ะ
ยังคงเป็นประเด็นคำถามในสังคมเรื่องของจรรยาบรรณในการดำเนินวิชาชีพสื่อสาร